ถือว่าเป็นบุญมากครับผม ปกติเคยมาแต่ว่าไม่เคยเข้ามาในเขาเรียกว่าศาลหลักเมืองกรุงเทพครับ เป็นครั้งแรก
ศาลหลักเมืองกรุงเทพมีภูมิทัศน์ที่สวยงามมาก อยู่ติดกับกระทรวงกลาโหม สนามหลวง และทางฝั่งตรงข้ามคือพระบรมมหาราชวังที่งดงาม
ก็จะเห็นวิวของพระบรมมหาราชวังด้วยครับ เนี่ยครับมีวิธีการขั้นตอนการไหว้ศาลหลักเมืองกรุงเทพมีห้าขั้นตอนครับ
จุดแรกคือหอพระพุทธรูป เป็นการนำดอกไม้ขึ้นไปสักการะพระพุทธรูปประจำวันเกิด ซึ่งถือว่าเป็นการสะเดาะเคราะห์และช่วยหนุนดวงเสริมความมั่นคงในชีวิต ยังมีพระพุทธรูปเสี่ยงทาย ซึ่งเชื่อกันว่ามีความศักดิ์สิทธิ์และแม่นยำ จุดที่สองคือศาลาจำลอง เป็นการถวายธูปและเทียนกล่าวคำอธิษฐาน เสร็จแล้วสามารถนำผ้าแพรสีทั้งสามผืนผูกที่องค์ศาลหลักเมืองจำลองได้ เนื่องจากศาลหลักเมืองของจริงไม่อนุญาตให้บุคคลนำผ้าแพรผูกได้ แต่อนุญาตให้ผูกผ้าแพรและปิดทองกับศาลหลักเมืองจำลอง ในภาพคือฆ้องและกลองของศาลหลักเมืองที่สำคัญ อยากให้เพื่อนสังเกตดูภาพต่อไปที่จะเห็นคือสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรบ้าง
บอกตรงว่าผมไม่เคยเห็นพระสยามเทวาธิราช
จุดต่อไปคือจุดที่สี่ จุดนี้คือจุดเติมน้ำมันตะเกียงพระประจำวันเกิด เป็นธรรมเนียมของศาลหลักเมืองคือให้เติมน้ำมันตะเกียงพระประจำวันเกิดครึ่งขวด เพื่อความสว่างไสวในชีวิต ส่วนที่เหลือให้นำไปเติมที่ตะเกียงสะเดาะเคราะห์เพื่อให้สิ่งที่ไม่ดีทุกข์เคราะห์โรคภัยออกไปจากตัว จุดต่อไปคือจุดที่ห้า เป็นอาคารศาลเทพารักษ์ทั้งห้า ส่วนตัวผมเองผมจะชอบจุดนี้มาก พารักษ์ทั้งห้าที่สำคัญประกอบด้วย พระเสื้อเมือง พระทรงเมือง พระกาฬชัยศรี เจ้าเจตคุปต์ และเจ้าหอกอง ซึ่งเทพารักษ์ทั้งห้าช่วยปกป้องบ้านเมือง เพื่อนๆอย่าไปสาบานต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์พระเสื้อเมืองพระทรงเมืองของกรุงรัตนโกสินทร์นะครับ เมื่อเราบูชาสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้ว เราสามารถออกมาชมวิวด้านนอกได้
เนี่ยครับ ด้านหลังเราก็คือพระบรมมหาราชวัง
ขอให้พระคุ้มครองคุณและครอบครัวขอให้สุขสมหวังในทุกสิ่งที่ปรารถนาครับ